ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอมาก
คุณรังรอง ฉันรู้นะ ว่าคุณเป็นตัวการทั้งหมดเรื่องนี้ ทำไมคุณถึงได้ร้ายกาจขนาดนี้
ตัวการอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย คุณปานของป้าเองต่างหากที่ทำตัวเอง ถ้าเขาไม่ผิดจริง เรื่องมันก็คงไม่เป็นแบบนี้ ฉันแค่ทำให้คุณพ่อตาสว่างขึ้นมาก็แค่นั้น
ถ้าคุณอยากให้คุณผู้ชายตาสว่าง คุณเองทำไมไม่บอกท่านล่ะว่าคุณไม่ใช่ลูกท่าน
พอได้แล้วนะป้าเรื่อง คุณพ่อท่านไม่มีทางเชื่อเรื่องที่นางนั่นมันแต่งขึ้นมาหรอก
คุณปาไม่ได้แต่ง คุณเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าคุณไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของคุณผู้ชาย คุณก็ยังจะจงใจแกล้งครอบครัวทำร้ายครอบครัวเขา ระวังให้ดีเถอะคุณรังรอง เวรกรรมมันจะตามสนองคุณ ระวังเถอะ ฉันนี่แหละ จะเป็นคนร่วมมือกับคุณปานเปิดเผยตัวตนของแกให้คุณผู้ชายรู้ว่าแกน่ะมันร้ายกาจขนาดไหน
อะไรนะ คุณพี่รังสีจะเปลี่ยนพินัยกรรมยกทุกอย่างให้นางเด็กรังรองนั่นจริงๆเหรอ
ใช่แล้วค่ะคุณแม่ ฟ้าไปสืบรู้มานะคะ ว่าคุณลุงรังสีเนี่ยกำลังจะทำเรื่องหย่ากับคุณป้าปาน ตอนนี้เนี่ยคุณลุงรังสีสั่งให้ทนายเข้าไปพบ เป็นทนายที่บริษัทนี่แหละค่ะคุณแม่ แต่ว่าไม่ใช่คุณอาโชตินะคะ
โอ้ยก็จะไปใช่ได้ยังไง ตอนนี้แม้แต่หน้าเขาก็จะไม่มองกันอยู่ละ เฮ้ยแล้วทำไมเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ล่ะ นี่ถ้าคุณพี่รังสีเปลี่ยนพินัยกรรมจริงๆนางเด็กนั่นก็จะต้องได้สมบัติทุกอย่าง แล้วตอนหนึ่งก็จะไม่เหลืออะไรเลย
ฟ้าไม่ยอมนะคะคุณแม่
แม่ก็ไม่อยากจะยอมหรอกลูก แต่เราจะทำยังไงได้อะเราต้องช่วยกันคิดสิว่าเราจะช่วยตาหนึ่งกับคุณป้าปานยังไง
เอาค่ะ
คิดสิคิดสิทำไงดีอะ
คุณสุเมธ
สวัสดีครับคุณปานรวี
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับ ผมมาในฐานะตัวแทนคุณรังสีครับ ทราบว่า คุณปานรวีเซ็นชื่อในใบคำร้องขอหย่าของคุณรังสีแล้ว แต่ว่าเอกสารนั้นน่ะต้องถือว่าเป็นโมฆะครับ เพราะว่าคุณปานรวีจะต้องไปเซ็นชื่อต่อหน้าเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ คุณรังสีก็เลยให้ผม มาขอนัดคุณปานรวีนะครับ เพื่อที่ได้ทำเรื่องหย่าให้เรียบร้อย ก็ขอนัดคุณปานระวี ไปเจอที่สำนักงานเขตเช้าวันพุธ 10 โมงนะครับ นี่จดหมายนัดครับ ถ้าคุณปานระวีติดขัดยังไงก็โทรบอกผมได้นะครับนามบัตรผมอยู่ในซองนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ
นี่มันต้องจบลงแล้วจริงๆใช่ไหมโชติ
ไม่นะครับคุณปาน มันต้องมีทางสู้สิครับ
มันจะมีทางไหนอีกล่ะ ในเมื่อหลักฐานทั้งหมดของแสงล่ามันก็ถูกทำลายไปหมดแล้วอะ หรือเราจะลากตัวรังรองไปตรวจดีเอ็นเอซะให้มันรู้แล้วรู้รอดไปอะ
การตรวจ DNA เนี่ยครับ มันต้องให้เจ้าตัวเขายินยอมนะครับเราจะบังคับไม่ได้ มันมีทางเดียวครับ ต้องหาแม่ที่แท้จริงของรังรองมายืนยันกับคุณรังสี
แม่ที่แท้จริงของรังรองเหรอ แล้วจะไปหามาจากไหนอ่ะ นี่มันเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยนะโชติ เขาเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ และอีกอย่าง มะรืนนี้ฉันก็จะหย่าแล้วนะโชติ ยังไงมันก็ไม่มีทางหาทันหรอก
แต่มันเป็นทางเดียวที่จะเปิดโปงรังรองได้นะครับและยืนยันความบริสุทธิ์ของเราด้วย ยังไงผมก็ต้องพยายามให้ถึงที่สุด นานแค่ไหนเราก็ต้องทำนะ
จริงสินะ ให้ฉันตายซะอย่างดีกว่าที่จะยอมแพ้รังรอง แล้วเราจะเริ่มต้นที่ไหนที่จะหาแม่แท้ๆของรังรองได้
เธอเพียงแค่รักกัน ให้ความรักฉันก็พอแล้วสิ่งเดียวที่